สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมา Review สินค้านะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวิทยุนะครับ แบรนด์นะครับผม Aone นะครับผมนะฮะรุ่น A-699 นะครับ เป็นสินค้าเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชัน Android 8.0 นะครับ สินค้านำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับโดยบริษัท TDRI นะครับผม นะฮะ โอเคครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์ระบบ Android นะครับผมเป็น ระบบสัมผัสนะครับ Multi Touch 5 จุดนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน 8.0 นะครับ นะฮะ ฟังก์ชันพื้นฐานก็ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ใส่แผ่นได้นะครับผมเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับมีช่องเสียบ USB ด้านหลังนะครับมี GPS นะครับ นะฮะ มี Wi-Fi นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เพียงแชร์ Hotspot จากมือถือให้ตัววิทยุนะครับ วันนี้นะครับแอดมินจะมา ลง Review อีกหนึ่งครั้งสาเหตุที่ต้องลง Review ใหม่เพราะว่าทาง Aone ได้ ส่งตัวอัปเกรด นะครับเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ของตัว Android 8.0 มาให้ทางแอดมินก็เลย จะพามา Review ให้รู้จักนะครับผมนะฮะรูปร่างหน้าตาลักษณะเมนูเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับก็จะเป็นหน้าจอ 6.95 นิ้วนะครับผมนะฮะ สามารถอ่านไฟล์ Full HD ได้สบายๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคสินค้าก่อนแล้วกันนะครับผม เบื้องต้นแอดมินได้โหลดแอป Antutu Benchmark มาไว้นะครับผมเดี๋ยวมาลองมาดูกันว่า device ของตัวสินค้าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ชับโอเคเห็นนะครับ เป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ เป็นตัวAndroid 8.0 นะครับชิปเซ็ตเป็น MT8127 นะครับ เป็นQuad Core นะครับนะฮะ ARM7 Processor นะครับการ์ดจอเป็นนะครับ Mali 450 นะครับ Resolution หน้าจอนะครับ 1024x600 นะครับ RAM นะครับ อยู่1 จิกนะครับ Storage หรือ ROM นะครับผมอยู่12 จิกนะครับ นะฮะ CPU เป็น ARM Cortex A7 นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะครับเป็นชนิด 64 บิตนะครับ CPU Speed อยู่ 1.3 GHz นะครับนะฮะการ์ดจอเป็น Mali 450 นะครับ นะฮะก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับโอเคเป็น Multitouch 5 จุดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสเปคคร่าวๆนะครับนะฮะ OS เป็น Android 8.0 นะครับ นะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับ ทีนี้แอดมินก็ได้ทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับตัววิทยุแล้ว อันดับแรกก่อนนะครับแอดมินจะพาไปดูในส่วนของ Play Store ก็สามารถโหลดแอปเองได้เลยนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ โหลดแอปได้ อยากได้แอปอะไรก็โหลดล็อกอินแล้วก็โหลดเข้ามาเพียงแต่ท่านต้องมี account ของ Gmail นะครับ โอเค มี GPS นะครับนะฮะ มี GPS แบบออฟไลน์นะครับนะตอนนี้แอดมินได้ทำการ test โดยต่อเสา GPS เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ โอเค ในส่วนของแอปพลิเคชันทั่วไปยกตัวอย่างเช่นYouTube นะครับ ก็ เดี๋ยวแอดมินจะลองทำการเปิด YouTube แล้วก็ลอง test ไฟล์ เปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม แอดมินลองเปิดคลิปสักหน่อย ตัวจอนะครับเป็นจอรุ่นใหม่เป็นจอ capacitive อย่างดีนะครับผมค่อนข้างคมชัดนะครับนะฮะ สัมผัสก็ค่อนข้างลื่นค่อนข้างง่ายนะครับผมสีออกมาค่อนข้างได้ครบนะครับ อันนี้แอดมินลอง test นะครับ ตัว สวิตช์ควบคุมตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สวิตช์หมดนะครับผม
Uh-huh. Listen, boy. My first love story.
ชัดเจนนะครับผมดูมุมไหนก็ชัดนะครับ
And my girls, my sunshine.
โอเค แอปทั่วไปที่แอดมินจะลงให้ก็มีอื่นๆอีกยกตัวอย่างเช่นนะครับ พวก ทีวีออนไลน์อะไรประมาณนี้ครับก็สามารถดูข่าว ดูช่องทีวีได้ทุกที่บนรถนะครับเพียงแต่ว่าการสตรีมมิ่งทีวีออนไลน์นั้นจะต้องใช้เน็ต Wi-Fi ที่ค่อนข้างโอเคหน่อยนะครับขอให้มากกว่า1เมกขึ้นไป ถึงจะพอดูได้ลื่นๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวแอดมินลองเปิดช่องสักช่องหนึ่ง ครับลองเปิดช่องไทยรัฐ
เรือบก แล้วก็จัดต่อเนื่องมาเป็นแบบ 60 ปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ จัดขึ้นในงานบุญเดือน
เห็นไหมครับ
10 ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะการแข่งขันเรือบกนั้นต่างจากเรือในน้ำยังไงไปดูกันค่ะ
ชัดเจนนะครับ โอเคหรือว่าจะเป็นแอปทั่วๆไปที่หลายคนชอบนะครับแอดมินก็จะลงให้เช่นเดียวกันนะครับอย่างแอป จุกฟังเพลงออนไลน์นะครับนะฮะ เดี๋ยวแอดมินลองเข้าจุกหน่อยแล้วกันนะครับ สักครู่ครับ ใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับผม ลองดู ฟังเพลงสบายๆสามารถพักหน้าจอขณะฟังเพลงได้นะครับ เห็นไหมครับ
ถึงเขาไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเธอนั้น
โอเคนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถ ใส่แผ่นได้นะครับเดี๋ยวแอดมินลอง เอาแผ่น MP3 แผ่น สไลด์เก่าๆธรรมดาแผ่นหนึ่งมาลอง test ให้ดูนะครับ ในส่วนของ EQ นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ โอเค และนอกเหนือจากนี้เรายังสามารถฟังSD เปิดเปลี่ยนนะเสียบ USB ได้ จะมี USB ด้านหน้า1ช่อง แล้วก็เป็น USB สายอีก2ช่องนะครับผม แอดมินลองเสียบ USB เข้าไป ลองฟังเพลง นะครับผมเดี๋ยวลองเล่นไฟล์วิดีโอใน USB กันหน่อย ไฟล์วิดีโอไม่ต้องแปลงนะครับ ผมสามารถเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ผมก็วิทยุทั่วๆไปฟัง FM นะครับ มาดูความไหลลื่นของหน้าจอนะครับผมนะฮะค่อนข้างไหลลื่น ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ มี ลูกเล่นสำเร็จรูปออกมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์แรมนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ สามารถดึงทรัพยากรของตัวเครื่องกลับมานะครับ ผมมีแอปต่างๆ Wi-Fi ทั่วๆไปนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นระบบปฏิบัติการ เป็น Android 8.0 นะครับ ในส่วนนอกจากนี้ยังสามารถ มี GPS นำทางซึ่งเป็นจุดเด่นของร้านนะครับผมทางเราจะลงแอป GPS นะครับ เป็น GPS แบบออฟไลน์นะครับผมนำทางได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปใหม่ครับ ในส่วนของ GPS ผมคงไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับนะฮะแต่เพียงจะให้รู้ว่า เวลามันนำทางรูปร่างหน้าตาของโปรแกรมเป็นอย่างไรแล้วกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่คือเวลานำทางนะครับ จะมี
เตรียมตัวเลี้ยวขวาในอีก 200 เมตร
สามารถฟังเพลง MP3 พร้อมนำทางได้นะครับนะฮะเราก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ปกตินะครับ ซึ่งเบื้องต้นแอดมินจะอัปเดตโปรแกรมแผนที่ให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวแผนที่นะครับนะฮะแอดมินจะ ลงแผนที่ที่เป็นตัวเวอร์ชั่นล่าสุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น เวอร์ชั่นปี 2018 นะครับ เห็นไหมครับไทย 2018 นะครับ พร้อมกับบริการอัปเดตแผนที่ให้ฟรีตลอดอายุ ปีละ1รอบครับ มีวิธีอัปเดตโดยที่คุณไม่ต้องวิ่งมาครับ ขอแค่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านครับผม จากประสบการณ์ที่ขายอุปกรณ์ GPS มานานนะครับผม นะสินค้าตัวนี้นะครับผมค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับแอดมินนะครับจำหน่ายอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ พร้อมอัปเดตโปรแกรม GPS ให้ฟรี และลงโปรแกรมพื้นฐานชุดใหญ่ให้ฟรีทุกเครื่องนะครับ ทุกเครื่องผ่านการ test ผ่านแอดมินแล้วทุกเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะสินค้า รับประกัน 1 ปีนะครับผมแต่ดูแลซอฟต์แวร์กันยาวๆนะครับ ถ้าต้องการสั่งสินค้าหรือนัดติดตั้งนะครับ สามารถโทรหาแอดมินได้เลยนะครับที่เบอร์ 0860053945 นะครับ หรือ add ไลน์มาที่นะครับ ค้น ID นะครับ มี @p.a.navigator นะครับผมค้นเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มาเลือกสินค้าดีๆตัวนี้ไปใช้นะครับ รับรองว่าตัวนี้แจ่มจริง และเป็น Firmware ตัวใหม่ล่าสุด นะครับ ก็ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะยินดีให้บริการกับวิทยุแบรนด์ Aone รุ่น A-699 Android เวอร์ชัน8 ตัวใหม่ของทางร้านนะครับผมขอบคุณครับ